พามาดูการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ เวลามีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาเนี่ยก็จะต้องผ่านพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ หนึ่งในนั้นคือจังหวัดบึงกาฬของเรา ล่าสุดนะครับ ทหารได้มีการยึดยาบ้าจำนวน สามแสนสามหมื่น เม็ด พร้อมรถจักรยานยนต์หนึ่งคันครับ ในพื้นที่ของอำเภอบึงโขงหลง นายทวีชินรงค์นายอำเภอบึงโขงหลง พร้อมด้วยร้อยโทศุภนิจอุดมทรัพย์ ผู้บังคับหมวดสกัดกั้นยาเสพติดที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร้อยโทโกวิทวงแสง ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์แปด และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ มีการแถลงผลการตรวจยึดยาบ้า สามแสนสามหมื่น เม็ด พร้อมรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน หลังเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ระดมกวาดล้างยาเสพติดตามโครงการ Seal Stop Safe จนได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ จึงมีการวางกำลังบริเวณลานซื้อขายยางพาราครับ กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ได้มีกลุ่มชายขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาบริเวณลานรับซื้อยางพาราท้ายหมู่บ้าน บ้านไทยเจริญหมู่ สิบสอง ตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ และเดินเข้าไปบริเวณหลังห้องน้ำ หยิบกระสอบสีขาวหนึ่งกระสอบ แล้วก็สีเหลืองอีกหนึ่งกระสอบ เจ้าหน้าที่ที่ดักซุ่มอยู่ราว ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็แสดงตัวขอตรวจค้น กลุ่มคนดังกล่าวก็ตื่นตกใจครับ แล้วก็มีการขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปจากการตรวจสอบบริเวณดังกล่าวพบกระสอบจำนวนสองกระสอบ แล้วก็ห่างจากลานยางพาราประมาณ สองร้อย เมตรเนี่ยพบจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จอดคว่ำอยู่ที่ข้างถนนครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจยึดแล้วก็นำกระสอบมาตรวจสอบที่ฐานปฏิบัติการหมวดสกัดกั้นยาเสพติดที่สอง โดยตรวจสอบของกลางอย่างละเอียดพบเป็นยาบ้าจำนวน ห้าสิบหก แพ็ค รวมทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่น เม็ดจึงทำการบันทึกตรวจยึดพร้อมนำของกลางทั้งหมดนำส่งให้กับสภ.เหล่าหลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก็เป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชายแดนเป็นจุดสำคัญเลยฮะ เวลามีการลำเลียงเข้ามาที่ไทยเนี่ยก่อนจะเข้าสู่พื้นที่ชั้นในเนี่ยต้องผ่านพื้นที่ชายแดนอยู่ ซึ่งรวมถึงบึงกาฬนะครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะสกัดกั้นยาเสพติด สามารถที่จะ ปราบปรามสิ่งเหล่านี้ได้ในพื้นที่บึงกาฬของเราเนี่ยนะครับ ก็จะป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลได้เลยนะครับ ในพื้นที่ประเทศไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องบอกไปถึงคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็น ผู้ผลิต ผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้รับจ้างในการขนส่งลำเลียงต่างๆนะครับ อยากให้หยุดนะครับ ก็จะเป็นการดีที่สุด เป็นการป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่นๆ และที่สำคัญผลกระทบต่อตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่านี่คือยาเสพติดนะ ไม่ไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเองหรือว่าผู้ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเองนะครับ ก็มีจุดจบที่ไม่ดีทั้งหมดเลยนะ เพราะงั้นก็ก็เลิกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เลิกยุ่งเกี่ยว เลิกลำเลียง เลิกค้าขาย จะเป็นการดีที่สุดต่อทุกๆคนนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา